มึงหอนปะเพื่อน
แต่ตอนนี้พุ่งเริ่มออกแล้วมันเป็นอย่างวะ
ถามว่าอะไรนะ
ครับ
ถามว่าพุงเริ่มออกแล้วอะไรมันอะไรนะ
มันเป็นอย่างวะ
ไม่รู้อยู่เหรอเอ๊ะมึงกินทุกวันเนี้ย เออ กินดูดูไปยังโอวัลตินนั่น
เฮ้ย เนี่ยดูนี่
อ่ะมึงไปเปิดดูพุงแก
คนนี้นี่ ดูสิ
เห็นเห็นพี่ต้อมเป็นแบบนี้แกไม่ค่อยกินนะฮะ อ่ะเปิดขึ้น
แล้วคือ ทั้งวงนี้นะครับ
ครับ
ผมบอกไว้เลยว่า คนนี้ปลอดแอลกอฮอล์ที่สุด
ไม่ค่อยกินกับเพื่อน
ไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์นะครับ
ใช่
ขนาดสภาพคนไม่กินเหล้าไม่กินเบียร์นะครับเนี่ย
เอ้ย
ครับ
ขอประทานโทษครับคุณไปไปโอริโอโปรดอย่าใช้คำอุทานว่าสภาพ
ครับ อ่ะ
ถ้าไม่อย่างนั้นสภาพมันใช้กับ อของที่ไม่ค่อยสวยงามสักเท่าไหร่
อ๋อ นี่คือ นี่คือรูปลักษณ์ของคนที่ไม่ได้รับประทานเบียร์
รูปลักษณ์ อืม อ่า
ใช่ครับ
นี่คือเห็นตอนที่เขาเงาะใส่เงาะมาเฉย ถ้าเขาถอดรูปทองออกพวกคุณจะหลงไหล
ตอนไหนเขาจะถอด
จินตนาการว่ามันคือสารแล้วไปทุบมันเลย